โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทัพนักตบลูกยางสาวไทยเผยนะคะว่ามีมือเซตอีกหลายคนที่พร้อมสนับสนุนทีมในเวลาที่เกิดเหตุการณ์มือเซตตัวหลักบาดเจ็บค่ะเมื่อวานนี้นะคะวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะช่วงเวลาเย็นนะคะสื่อหลายสำนักได้เข้าไปดูการฝึกซ้อมการเตรียมความพร้อมของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราถึงแคมป์เลยค่ะเพราะการแข่งขันในนามทีมชาติไทยนะคะรายการแรกก็ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนั่นก็คือซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง แข่งที่ประเทศกัมพูชาค่ะโค้ชด่วนได้เผยถึงอาการบาดเจ็บของกัปตันพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตของทีมชาติไทยเราอะนะคะว่าทางตัวกัปตันก็ต้องประเมินตนเองแล้วก็ได้ส่งผลแพทย์ในการที่เข้ารักษาเข้าฟื้นฟูต่างๆที่ประเทศโรมาเนียค่ะส่งมาที่ประเทศไทยประเมินแล้วทั้งนี้ทางหมอทางโค้ชทางสตาฟโค้ชทางทีมนะคะต้องประเมินอีกทีว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะให้กัปตันพู่ลงเล่นในรายการแรกนั่นก็คือรายการซีเกมค่ะโค้ชด่วนยังเผยอีกนะคะว่ายังไงก็ต้องดูสภาพร่างกายของกัปตันพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์เป็นหลักค่ะถ้าไม่ไหวจริงๆก็พร้อมส่งตัวเสริมเข้ามาทดแทนแน่นอนโค้ชด่วนได้กล่าวอีกนะคะว่าทางทีมทีมชาติไทยของเราเนี่ยทัพนักตบลูกยางสาวไทยมีมือเซตสนับสนุนคอย support ไว้แล้วมีมือเซตเตรียมไว้หลายคนนะคะใครบาดเจ็บก็สามารถทดแทนกันได้แน่นอนค่ะ
ก็จริงๆได้ประเมินจากตัวเขาเองนะครับ แล้วก็ผลที่ส่งมาทางให้แพทย์ประเมินนะครับ ก็คงต้องชมพู่กลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราประเมินอีกครั้งหนึ่งว่าความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนในเรื่องของ การบาดเจ็บของเขานะครับ แต่ขั้นต้นก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ครับผม ก็คงคงเราเตรียมไว้แล้วนะครับ ในเรื่องของการที่จะต้องเตรียมตัว support ไว้นะครับ เพราะว่าชุดนี้เราต้องเตรียมตัวเซตหลายคนอยู่แล้ว เพราะว่าเราเผื่อไว้ว่าใครมีอาการบาดเจ็บ เราก็ต้องทดแทนกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าในเรื่องนี้ก็ต้องดูสภาพชมพู่เป็นหลักก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ไหวเราก็คงต้องต้องใช้ตัวที่เข้ามาเสริมแทนนะครับ
นี่เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลนะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรานะคะให้สัมภาษณ์เมื่อวานตอนเย็นนี้เลยนะคะที่จริงแอดก็อยากจะอัดคลิปให้ทุกคนดูตั้งแต่เย็นเมื่อวานเลยนะคะแต่ว่าลำดับคลิปในการลงของแอดมีเยอะจริงๆค่ะทุกคนนี่ค่ะทางโค้ชด่วนก็ได้พูดนะคะว่าดูจากสภาพร่างกายของกัปตันพู่แล้วนะคะก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเท่าไหร่นะคะก็ต้องรอให้กัปตันพู่กลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็ประเมินในสถานการณ์ตรงหน้าอีกทีและโค้ชด่วนยังเผยอีกนะคะว่า ทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่ไปลุยลีกต่างประเทศอยู่ณเวลานี้นะคะก็เหลือสามคนนะคะนั่นก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเพียวอัจฉราพรคงยศและกัปตันพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์โค้ชด่วนได้กล่าวว่าต้องกลับมาปรับจูนเพราะว่าการเล่นของที่ฝั่งนู้นนะคะกับฝั่งไทยค่อนข้างที่จะต่างกันต้องรีบกลับมาปรับจูนให้เร็วที่สุดค่ะส่วนการฝึกซ้อมในแคมป์ทีมชาติณเวลานี้เป็นไปได้ด้วยดีนะคะทุกคนเริ่มกลับมาเข้าระบบทีมกันมากขึ้นแล้วก็มีความพร้อมมากขึ้นแล้วค่ะนี่ก็เป็นบทสรุปนะคะของการให้สัมภาษณ์ของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลนะคะของการเตรียมความพร้อมในทีมของทัพนักตบลูกยางสาวไทยเพื่อลุยศึกทีมชาติรายการแรกนั่นก็คือรายการซีเกมครั้งที่สามสิบสองที่ประเทศกัมพูชานะคะถ้าพูดในอีกมุมนึงนะคะเหมือนทางโค้ชทางสตาฟโค้ชทางทีมก็รอลุ้นไปพร้อมๆกับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนั่นแหละค่ะในการที่เตรียมตัวให้กัปตันพู่กลับมาที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็ประเมินสถานการณ์ตรงหน้ากันอีกทีค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ทุกอย่างกลับมาสมบูรณ์แบบโดยเร็วที่สุดนะคะแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะโค้ชด่วนย้ำว่าเราเตรียมมือเซต support ไว้หลายคนเพื่อถ้าใครบาดเจ็บจะได้ทดแทนกันได้ทันท่วงทีค่ะนี่เป็นข่าวด่วนข่าวเด่นที่แอดนำมาบอกแฟนๆวอลเลย์บอลให้ทราบกันนะคะแฟนๆวอลเลย์บอลมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่เราได้ทราบจากปากของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลในการเตรียมทีมเตรียมทัพการฝึกซ้อมทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรามีตัวแทนอีกหลายคนนะคะไม่ใช่มีเพียงมือเซตกัปตันพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์คนเดียวถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะทุกคนใครไม่ไหวก็พักใครเหนื่อยก็พักใครบาดเจ็บก็มีคนทดแทนขึ้นมาได้ค่ะถือว่าสุดยอดฟังแบบนี้แล้วแฟนๆวอลเลย์บอลหายห่วงไหมคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกซีเกมที่ใกล้จะมาถึงอันใกล้นี้แล้วค่ะ